นั่งใส่เธอดี แล้วก็อีก จอยนะบ่สิเมา นอนบ่เกินชั่วโมงจอยก็ฟื้นแล้ว
บ่แม่นมาลีแล้ว 5 นาทีเนาะ
อันนี้ดาของช่องใช่ไหมคะ เออ น้อง น้องอะไรอ่ะ เอาใหม่ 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 น้องอะไร
อัน โอ้ ฉันก็ถูกใจอยู่
เรียนเงียนทุกวัน
แอบไปก่อน สวัสดีครับผม แล้วก็เป็นความเยอะตัว
สวัสดี สวัสดีครับ จำพี่ได้ไหม
ไปย่างไปก็เยอะเฮ้ยเอ้ย
นี่แหละครับแม่คนเดียว
อันนี้ดาราประจำช่องหนู แล้วแต่ไงเป็นดาราหนูก็สวยมาก
ผู้ชายทักมาหนูก็กลับสิ
อีนี่ก็ไม่เกิดอีนี่
เขาอยากโดนอมควยนะแม่
ว้าย เธอมันแรงมาก
แค่อมควย
เธอเป็นใคร เธอเป็นใคร เธอก็เป็นดาราประจำช่องนี้ แต่ว่าน้อยสีหน่อย โอเค แต่ยายนี่ยายเฒ่าประจำช่องใหม่
ช่องวันค่ะ
เธอคือใคร
ช่อง 3 ช่อง 3
เธอเป็นดาวขุนภูมิที่เราเคยเจอกันใช่ไหม
ค่ะ
เธอจะเป็น เธอจะมาฮอตในช่องฉันแล้วนะ เพราะช่องฉันปั้นคุณมาสวยมาก
ปั้นคนไม่เกิด
ไม่เกิด อุ้ย เธอไปดูอะไร อันนี้ช่องวล็อกฉันนะ
อันนี้ในมุมอะไรอ่ะ
อันนี้คือช่องของหนูนะแม่ อันนี้คือคุณแม่ของ อันนี้คือคนที่ขายลูกๆ อันนี้คือดาราน้อยๆ ตัวน้อยๆ ที่คุณแม่มดขายไป
ไม่ค่ะ น่าจะ
EP นี้คือ
บุกช่อง
ก็คุณแม่ทลายความสวยหนูไปหมดเลย คุณแม่น่ะ ภูเก็ต ลำพูน ลำปาง อะไรก็ตายหมด
น้องผู้บ้านนี่กินแล้วเรา
สาม สอง มา อ้าว มาแล้ว
เขายังไม่เห็นแบรนด์ค่ะ
เห็นแล้วค่ะ หรูหรามาก มิวพี
ได้ เอากระสินอน
แอร์ไทม์เยอะมาก ต้องซื้อแอร์ไทม์เบอร์ไหนถึงได้ช่องนี้ไปเนี่ย
มีคนดูหรือเปล่าลูก
พอแล้ว
มันมีคนดูอยู่นะ
แม่
มันมีคนดูอยู่ พี่ถามหน่อย เพราะว่าจะได้กดถูก กดซับสไครบ์ตรงไหนคะ
อันซื้อมาแต่
กดกระดิ่งตรงไหนคะ
เอาโทรศัพท์มาอย่างนี้กดกระดิ่งไง
ซื้อมาฝากเฮานี่แล้ว
เอาคือบ่มีไผอยู่ เอาแก้วให้
บ่ไหว
บ่ อย่าเฝ้า อย่าเฝ้า อย่าเฝ้า
แก้วมาเถอะ
ถ้ากินสามกษัตริย์ปนกันปานนั้น
บ่ไหวแล้ว
อยากกินอันนี้
เอาเลยจ้า เอาเลย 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 เธอ
ยังไม่ได้เมือบ่
เอา เธอ เธอ เอาเพื่อน
โอ้โห โอ้ยแท้
อ๋อ อีจอย
ของอร่อยอะ
เอา เอา
ไม่อย่างค่ะนี่
เมื่อไหร่กระต่ายตัวในวงผ้าขาว
เดี๋ยวออกไป
ใคร
อันนี้ขออีกหนึ่งอยู่กลาง ฉันออกก่อนเด้อ
ให้กินได้ดีบ่
ไอ้จอยแล้วสินอกก่อน
กินข้าวรองท้อง
เออ เป็นตานอกแล้ว
เป็นตานอกแล้ว
ข่อยนี่เอ้ย ผู้นี้
เรียงมา หาเลยว่าใครเป็นผู้หญิงแท้ หาเลย อีเบอร์ 1 อีเบอร์ 2 อีเบอร์ 3 เบอร์ 4 สุดแล้วอีเบอร์นี่ชะนีแท้ เออ อีดาราประจำช่อง ประจำช่อง
ชะนีลิง
ทุกคนโหวตได้เลยนะคะว่าใคร
ฉันเพิ่งมา
บ่ไหวเร็ว
กินไปกิมจิเลยนะ กินไปกิมจิเลยนะ คุณวิยดาเนี่ยนี่ คุณวิยดาผัดเองเลยนะ
ไม่เลยจุ่มปากเลยตอนนี้
เทียร่า
กินไปแล้วหนึ่ง
มิสแกรนด์ภูเก็ตบอก เทียเดอะเฟส
ใครเป็นเทีย
นี่ไง
โมโหมาก
อ้าว ทำไมเธอเองเธอจะโมโหเขาไม่ได้
อ๋อ หนูก็โมงใหญ่แล้วเนาะ โอเค โอเค
นั่งใส่เธอหญิง แล้วก็อีกนั่ง จอยนะบอสสิเมา นอนบ่เกินชั่วโมงจอยก็ฟื้นแล้ว
บ่แม่นมาลีเด้อค่ะ นาทีเนาะ
อันนี้ดาของช่องใช่ไหมคะ เออ น้อง น้องอะไรอ่ะ เอาใหม่ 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 เดี๋ยวก่อน
โอ้ ฉันก็ถูกใจอยู่
เรียน เรียนทุกวัน
แอบไปก่อน สวัสดีครับผม เอา แล้วก็ไปทำอยู่แล้วตัว
สวัสดี สวัสดีครับ ผมที่อะไร
ไปยามไปก็เยอะเฮ้ยเอ้ย
นี่แหละครับคนเดียว
อันนี้ดาราประจำช่องหนู แล้วแต่ไงเป็นดาราหนูก็สวยมาก
ผู้ชายทักมาหนูก็กลับสิ
อีนี่ก็ไม่เกิดอีนี่
เขาอยากโดนอมควยนะแม่
ว้าย เธอมันแรงมาก
แค่อมควย
เธอเป็นใคร เธอเป็นใคร เธอก็เป็นดาราประจำช่องนี้ แต่ว่าน้อยสีหน่อย โอเค แต่ยายนี่ยายเฒ่าประจำช่องใหม่
ช่องวันค่ะ
เธอคือใคร
ช่อง 3 ช่อง 3
เธอเป็นดาวขุนภูมิที่เราเคยเจอกันใช่ไหม
ค่ะ
เธอจะเป็น เธอจะมาฮอตในช่องฉันแล้วนะ เพราะช่องฉันปั้นคุณมาสวยมาก
ปั้นคนไม่ให้เกิด
แม่เอา
ไม่เกิด อุ้ย เธอไปดูอะไร อันนี้ช่องวอล์กฉันนะ
อันนี้ในมุมอะไรอ่ะ
อันนี้คือช่องของหนูนะแม่ อันนี้คือคุณแม่ของ อันนี้คือคนที่ขายลูกๆ อันนี้คือดาราน้อยๆ ตัวน้อยๆ ที่คุณแม่มดขายไป
ไม่ค่ะ แม่จะ
EP นี้คือ
บุกช่อง
ก็คุณแม่ทลายความสวยหนูไปหมดเลย คุณแม่น่ะ ภูเก็ต ลำพูน ลำปาง อะไรก็ตายหมด
มันน้องผู้บ้านนี่กินแล้วเรา
สาม สอง มา อ้าว มาแล้ว
เขายังไม่เห็นแบรนด์ค่ะ
เห็นแล้วค่ะ หรูหรามาก มิวพี
ได้ เอาไปนอน
โอเค ให้อินเห็น
แอร์ไทม์เยอะมาก ต้องซื้อแอร์ไทม์เบอร์ไหนถึงได้ช่องนี้ไปเนี่ย
มีคนดูหรือเปล่าลูก
พอแล้ว
มันมีคนดูอยู่นะ
แม่
มันมีคนดูอยู่ พี่ถามหน่อย เพราะว่าจะได้กดถูก กดซับสไครบ์ตรงไหนคะ
อันซื้อมาแต่
กดกระดิ่งตรงไหนคะ
เอาโทรศัพท์มาอย่างนี้กดกระดิ่งไง
ซื้อมาฝากเข้านี่แล้ว
เอาคือบ่มีใครอยู่ เอาแก้วให้
บ่ไหว
บ่ไหว อย่าเผา อย่าเผา อย่าเผา
แก้วมาเถอะ ถ้ากินสามกระซับคนกันปานนั้น
บ่ไหวแล้ว
อยากกินอันนี้
เอาเลยจ้า เอาเลย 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 เอาเลย
ยังไม่ได้เมื่อบ่
เอา เธอ เธอ เอาเพื่อน
โอ้โหแท้
อ๋อ อีจอย
ของอร่อยอ่ะ
เอา
น่ากลัวเนาะ
ไม่ยังค่ะนี่
ไม่แต่กระต่ายตัวในวงผ้าขาว
เดี๋ยวออกไป
ใคร
อันนี้เขาไอ้หนึ่งอยู่กลาง นอกกอดเด้อ
ให้กินได้ดีป่ะ
ไอ้จอยแล้วสินอกก่อน
กินข้าวรองท้อง
เออ เป็นตะนอกแล้ว
เป็นตะนอกแล้ว
ข่อยนี่เอ้ย ผู้นี้
เรียงมา หาเลยว่าใครเป็นผู้หญิงแท้ หาเลย อีเบอร์ 1 อีเบอร์ 2 อีเบอร์ 3 เบอร์ 4 สุดแล้วอีเบอร์นี่ชะนีแท้ เออ อีดาราประจำช่อง ประจำซ่อง
ชะนีลิง
ทุกคนโหวตได้เลยนะคะว่าใคร
ฉันเพิ่งมา
บ่ไหวเลย
กินไปกิมจิเลยนะ กินไปกิมจิเลยนะ คุณพิยดาเนี่ยนี่คุณพิยดาผัดเองเลยนะ
ไม่จุ่มปากเลยตอนนี้
เทียร่า
กินไปแล้วหนึ่ง
มิสแกรนด์ภูเก็ตบอก เทียเดอะเฟส
ใครเป็นเทีย
นี่ไง
โมโหมาก
อ้าว ทำไมเธอเองเราจะมาโหเขาไม่ได้
อ๋อ หนูก็มงใหญ่แล้วเนาะ โอเค โอเค
มันก็บ่มีกลิ่น ใครไปอมควยในห้องน้ำ
เราขามันจวนกันไปเนาะ
คุณแม่
เราขาจวนกันไปเนาะ
อันนี้ก็แม่แม่
มันตีกันกับแสงสูง มันกินน้ำกัน
อันนี้ อุ้ย
มิสแกรนด์กระบี่
แม่มา เธอไม่ใช่มิสแกรนด์กระบี่ ฉันเป็นคนโคโสจะพูดเองว่าเธอคือใคร กัวลาลัมเปอร์
ถ้ายังเธอไม่แกล้งฉันไม่ได้นะ เธอเข้าไปคอมเมนต์นะจ๊ะ
แม่ โอเค
นะคะ
แม่คือเจ้าของช่อง
ไปลอง
ไม่เหลือเอาเทแม่เอามา
โอ้ย เมื่อคืนเนี่ย
ของพี่เอิญล่ะ
แม่เหลือ แม่เหลือ ชื่อเอมหรือเปล่า
ใช่เนี่ย
ก็ได้ดีนะ
ขอโทษด้วย
ด่า
พัชราเหรอ
เอาเดี๋ยวไปส่งพี่หน่อย
แล้วก็ตอนเช้าก็มาใหม่เหรอ
เอมอะไรแม่
อีดีได้มงบ่
อย่ามาช็อกในช่องนี้นะ ช่องนี้ช็อกไปก็เหมือนเดิมนะเธอ
สั่งอะไร
เอายังเป็นนะลูก
สั่งเกิบครับ รับเลยก็จ่ายตังค์ด้วย เกือบ 400 หมดละเกิบ
แค่นั้น
ดีก็ดี
รักถ่ายกันละ
แม่ไม่ได้แอบถ่ายนี่ช่องหนู
จะส่งอย่างแร
ซ่องโสเพณี
หนูขอถ่ายนะแม่นะ
ไม่ได้อยู่ด้วยนะ
หนูขอถ่ายหน่อยเดี๋ยวหนูเอาลงช่องหนูเฉย
ไม่อยู่ได้ก็เป็นคนคิดเงิน รับเงินลูกค้า
คิดเงินก็ให้เงินเขาอยู่ ถ้าเกิดเขาซื้อโฆษณามาให้ตลอดแหละ อุ้ยจริงไง
เขาเอาดากมาลง เขาจังสิมาเอาดากมันงาม เห็นอยู่บ่ มันเป็นพรีเซนเตอร์ร้านให้ยายน่ะ คนจะเกลียดดากแล้วก็กาด
อันนี้แม่พูดเลยนะทุกคน บอกว่าเขาเป็นเจ้าของร้าน เจ้าของดากนี่
จริงๆ เขาซี้กันแล้ว
โอ้โห
ซี้กันไหม
ดาก
นั่นแหละ เมื่อน่ะมันบอกว่า
ต้องแถลง
ค่อยสั่นๆ กันสิ
เห็นเบิร์ด
เอ๊ะ ไหนบอก อ้าว ไหนบอกว่าไม่ได้ซี้กัน ทำไมรู้มันคุย
ก็เป็นพี่น้องกันแต่ไม่เคยมีอะไรเลย
อย่าเถียง อย่าเถียงเธอ อย่าเถียง
จับไหม
ทุกอย่างมาอยู่ใน
ซี้กันนะ
ความผูกพันพี่น้องมันจะรู้สึกเอง
วันนี้เขาโทรมาบอก ชายผมยาวซื่อ
จะเป็นไฮล็อกมา
อันนี้ปิดช่องนะคะ แม่แองจะปิดช่อง แม่แองมาสุดท้ายปิดช่องไปเลยค่ะ แม่ยกไปเลย
เขาเพื่อสิออกงานได้ลงหนวด 8 ชั่วโมงก็บ่แล้ว ผู้หญิงหยังสิมาลงหนวดอยู่นี่
เขาบอกว่าขออมหน่อยก็เลยเอาฟาด
ปิดช่องนะคะนี่
มิด
เปิดออกไปปุ๊บเขาก็อุ๊ยมาปั๊บเลยนะ
โอ้ย เขาก็แขกความจริงได้เพราะว่า
ไม่แล้ว ช่องนี้ไม่
อีแปน มึงอย่าฮู้ดีเกินไปแล้ว
ผัวมาลีมาหรือเปล่าน่ะ
เรื่องนี้กูรู้
คนอื่นรู้
ได้ค่ะ แก้
โลกรู้
พี่มดขอแก้ด้วยค่ะ แก้เปล่ามีหรือเปล่า
เรามาส่งเมียหน่อยจ้า
ไม่เสีย
เอิญ อุ้ยเธอ เธอ
นี่หนาผู้ชายเป็น
เธอเป็นเบอร์ไหนหรอ
มันเปลี่ยนหนา
ของคุณประสานน่ะ Number one Number one เหรอเธอ อุ้ย คุณประสานเป็นเบอร์ 1 เลยใช่ไหม เออ ประสานหล่อมากเลย ฉันยอมรับว่าวันนี้ประสานหล่อมาก เช็คแค่ไหน ไม่ยังหล่อมากเนาะ มีคนถึงห่วงเยอะเธอ จริง อีหนูสวยมากเลยนะ ขอเงินแน่ ขอเงินแน่จ้า
บอกได้แต่ว่าสวยเก็บกล้อง
พอ
ยาว ยาว มึงก็ถ่ายไกลๆนู่น ไกลๆนู่น
พี่ฮอตออกมาแล้ว
ซอยก็ไม่สร้างหรอ
เออ แล้วเขาถ่ายมาเขาจะได้เห็น
ย่านเดี๋ยวเรื่องแบบนี้
อ่ะ คือมันเร็วทำทางไหนมัน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว